อ่ะเข้ามาแล้วนะคะเก้าเก้าลงทะเบียนได้เลยใครที่ลงทะเบียนแล้วรอรับความรวยได้เลยค่ะและสู่พลังบวกงวดนี้ศูนย์เจ็ดบวกหนึ่งลบหนึ่งนะคะบวกหนึ่งลบหนึ่งได้อะไรวันนี้คำนวณกันเลยนะคะศูนย์เจ็ดนะคะ ศูนย์บวกหนึ่ง ได้หนึ่งนะคะเจ็ดลบหนึ่งได้ ได้หกนะคะต้องบอกว่างวดนี้เลขหนึ่งมาแรงเหมือนกันเพราะว่าเป็นหวยวันอาทิตย์นะคะร้อนแรงเหมือนกับอากาศตอนนี้เลยนะคะงวดนี้หวยออกวันอาทิตย์ นะคะวันอาทิตย์เลยวันอาทิตย์ก็เป็นดาวหนึ่งนะคะดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งแบบนี้โอ้โห เห็นแบบนี้ ใครดูอยู่ที่บ้านใครดูอยู่ที่บ้านบอกเลยว่า เลขหนึ่งมาแรงนะคะสำหรับงวดนี้เมษาด้วยนะเอาล่ะ บวกหนึ่งลบหนึ่งแล้วเหลือลบหนึ่งบวกหนึ่งบ้างลบหนึ่งบวกหนึ่งจากศูนย์เจ็ดคำนวณออกมาแล้วนะคะจะได้เลขอะไรเราจะสามารถรู้ตัวเลขในงวดถัดไปได้เลยสำหรับใครที่ทำสูตรได้นะคะก็สามารถที่จะทำตามอาจารย์ส้มได้เลยแต่ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่เคยยังอยากจะรู้ว่าสูตรพลังบวกนั้นทำแบบไหนนะคะนี่คือสูตรง่ายๆที่เราจะรู้เลข ได้เก้าค่ะและเจ็ดบวกหนึ่งได้ ได้แปดค่ะ
พร้อมให้ทุกคนรวยรวยรวย
เป็นเลขเบิ้ลนะคะสำหรับงวดนี้แน่นอนถ้าสู่พลังบวกเนี่ยหลายคนก็จะไปซื้อ เก้าแปดแปดแปดศูนย์แปด นะคะก็ถ้าตรงตัวก็ซื้อแบบนี้เลยนะคะแต่ถ้าบวกหนึ่งลบหนึ่งตัวนี้ก็จะได้เป็นหนึ่งแปดทันทีนะคะหนึ่งแปดทันทีหรือจะเป็นศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าก็ได้แล้วแต่คนชอบหรือจะเป็นแปดเก้าก็สามารถดูอยู่ตอนนี้เอาล่ะ ครั้งนี้โอกาสไม่เหมือนทุกครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้โอกาสไม่เหมือนทุกครั้งแล้วนะคะใครที่ดูอยู่ตรงนี้ ใครถึงบ้านนะคะพิมพ์คำว่ารวยเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ ย้ำสักนิดนึงพิมพ์คำว่ารวยเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์ยังได้เลขล็อกนวอยู่งวดที่แล้วเขาฟาดเก้าไปนะคะต้องบอกว่าเก้ากับหกเขาวางไว้แต่ก็ไม่ได้มาทั้งคู่นะคะเก้ามาหนึ่งตัวงวดนี้อย่าให้หลุดนะเพราะว่าอาจจะเป็นเลขล็อกมาเลยก็ได้สำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะอยากจะได้เลขล็อกนวยาวห้างวดแถมฟรีกับหนังสืออาจารย์ส้มพารวยพิมพ์คำว่ารวยเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้เนี่ยดาวเด่นที่สุดเลยคือหนึ่งอาจารย์บอกเลยว่าวันอาทิตย์ส่วนมากหลักหนึ่งมักจะมาบ่อยหนึ่งกับเก้าจะมาบ่อยมากหรือจะมาคู่กันเพราะฉะนั้น งวดนี้ยังให้เน้นหนึ่งเก้าอยู่เหมือนเดิมนะคะหนึ่งหกหนึ่งเก้ายังเน้นเหมือนเดิมใครที่ดูอยู่ที่บ้านวันนี้ชอบตัวไหนคะชอบตัวไหนพิมพ์มาได้เลยแต่ว่าถ้าสามตัวตรงวันนี้อาจารย์จะแจกนะคะแจกตัวนี้แบบหนึ่งหกหนึ่งเก้าวันนี้นะคะมีเลขในใจไว้ให้สามตัวตรงอ้าวล่ะ มีเลขในใจไว้ให้สามไข่สามตัวตรงเป็นแบบทีเด็ดเลยนะคะหายากมากนะคะแล้วก็ รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้ให้ได้ชุดนี้ให้ได้นะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้วันนี้พิมพ์มาก็คือค่าหนังสือจะส่งให้ถึงบ้านนั่นเองตอนนี้เปิดให้ดูเลขได้ถึงห้างวดเลยนะคะก็จะยาวไปจนถึงกลางปีก็คือสิบหกมิถุนายนนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้งวดหน้าตามกันต่อยังเหลืออีกห้างวดให้ลุ้นกันนะคะอีกห้างวดตามกันต่อให้ได้สำหรับใครบ้างเดี๋ยวรอดูกันนะคะ สำหรับเลขงวดนี้ที่ต้องตามนะคะเลขงวดนี้ที่ต้องตามวันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าใครที่ดูอยู่ตอนนี้อยากจะรวยอยากจะรอลุ้นออกรางวัลที่หนึ่งนะคะและก็ตัวสุดท้ายนะคะสี่ศูนย์ห้าระวังตัวนี้ให้ดีศูนย์ห้าเฝ้าระวังให้ดีถ้าล็อก มีสิทธิ์ออกศูนย์ห้านะคะเพราะฉะนั้นเลขที่ต้องตามในงวดนี้ฟันธงบอกมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เมื่อองค์อินอวตารแปลงกายสู่ดินแดน
กันไปพ่อแม่พี่น้องทุกคนคะงวดนี้ ตามชุดนี้ต่อนะคะตามชุดนี้ต่อนะคะทุกคนตามชุดนี้ต่อนะคะ ศูนย์สองออกไปแล้วนะคะก็แต่ว่า ออกเป็นหลักที่ไม่ตรงมากนะคะก็คือสองเก้าศูนย์นะคะสองเก้าศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยตามศูนย์สองต่อนะคะตามศูนย์สอง และสี่เก้าแปดนะคะสี่เก้าแปด ศูนย์ห้านะคะศูนย์ห้าแล้วก็ห้าสองศูนย์นะคะสี่ห้าก็ตามได้ เก้าศูนย์ห้านะคะแล้วก็เก้าเก้าสามแล้วก็จะมี เก้าหนึ่งนะคะชุดนี้เป็นเลขมงคลทั้งหมดใครที่อยากจะตามเลขมงคลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพนะคะก็สามารถติดตามได้นะคะในเลขชุดนี้ใครที่อยากรวยก็สามารถที่จะซื้อตัวนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่ดูอยู่อาจารย์บอกเลยนะว่าอย่าลืมนะคะบารมีดีดวงดีถึงจะถูกหวยถึงจะนำพาโชคลาภมาหาบางทีนะคะ